จะให้ได้ทุกอย่าง
เป็นอะไร
ต้องให้ทันใจ ฮะ
เป็นอะไร ทำไมโดนดุ
รอไม่ได้
ไม่เอา <laughs> โอ้ยโดนดุ อ่ะกินกิน เป็นไรเมื่อกี้เป็นไร โวยวายเหรอ โวยวายทำไมลูก ก็ป๊าป๊าทำให้อยู่
มันรอไม่ได้เหรอ
รอได้ไหมรอได้ไหมบอกป๊าป๊าดิ
ฮะ
โอ้ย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 งององอเอางองอเอาเข้างอ ป๊าป๊าเด็ดก้านไผ่แมวให้อยู่ พี่เอลีโวยวาย อ๋อ เจอดุเอ้ย ป๊าป๊าดุเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เร็ว
ป๊าป๊าดุเอ้ย
เร็ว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 
อืม แมวโดนป๊าป๊าดุเอางอน งอนไหมอ่ะกินดีๆลูกกินดีๆมันมิดกลิ่นน้ำลายแล้ว เปลี่ยนใบ ดูสิความคุณหนูอะน้ำลายตัวเองมันยังเหม็นเลย อิ่มนะ
จะร้องทำไม
ร้องทำไมน้องร้องทำไม
ฮะ
น้องร้องทำไมลูก
รอไม่ได้เหรอ
น้องขอโทษกาบอกป๊าป๊า
รอไม่ได้เหรอ รอได้ไหม
<laughs> โอ้ยโอ้ย อะไรอ่ะคืออะไรฮะ
ร้องทำไม ฮะ
<laughs>
ร้องทำไม แล้วมันรอได้ไหมล่ะ
รอได้ไหมบอกป๊าป๊าเร็ว โอ้ย
แล้วทำไมไม่กินเนี่ยอ่ะ
อิ่มยังอิ่มยังอิ่มยัง อิ่มเลยอิ่มเลย
เนี่ยเด็ดมาให้ก็ไม่กิน
มันกินไปหลายใบแล้วเนี่ย อิ่มแล้วอิ่มแล้ว <laughs>